สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 10 เดือน 10 ปี 68 นะครับผม สำหรับเม็ดเดียวนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้ 2 นะ เมื่อวานนี้ผมให้ 2 นะ ผมเน้นพิเศษแล้วก็ปกติออกมา 29 29 นะ VIP ออกมา 27 29 27 นะเมื่อวานนี้นะ 2 มา 2 ฮานอยเป็นปกติกับ V 7นี่ก็มาบ่อยเนาะไม่ใช่มาบ่อยนะมาทุกวันเลย เลข 7 เนี่ย เมื่อวานนี้ก็ยินดีด้วยนะครับนะได้เป็นตัวเน้นอยู่นะ29กับ27เข้าเป็นตัวเน้นอยู่ เข้าแล้วก็ขอให้เข้าต่อเนื่องนะวันนี้ก็ วันนี้ ผมว่านะ ผมว่าต้องไหล7มาอีกแน่นอนแล้วเนี่ย7มาบ่อยเนาะเอา7แล้วกันนะ7แล้วกันวันนี้ก็จะมี7 2 7 3 7 4 7 0 7 9 7 6 7 5แล้วก็78นะ ไม่มีแต่71นะ71กับ77จะออกมา71ไหมเนี่ย คงไม่มานะ คงไม่มา71นะ ตัวนี้นะครับก็จะมี ตัวเน้นก็จะมี73 74 70แล้วก็79นะครับผม รอบที่เน้นนะครับก็ พิเศษ พิเศษ พิเศษนะพิเศษ พิเศษนี่แหละพิเศษกับปกติแล้วกันนะ2ฮานอยนะขอให้มี7มาเนาะ2ฮานอยนี่แหละ ก็เรียบร้อยนะก็จบไปแล้วสำหรับ หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่ 10ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ